ทีมโฆษกรัฐบาลแถลงมติครม.ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากทำเนียบรัฐบาลเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผมจะขออนุญาตเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับเรื่องของรัฐบาลครับก็เตือน AI เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะเหลือเกินท่านผู้ชมครับมีการใช้รูปแบบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ปลอมเสียงจิรายุนี่เหมือนเป๊ะ ไม่ใช่เท่านั้นนะครับปลอมหน้าปลอมตาแล้วก็ไปหลอกลวงเยอะแยะมากมายครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับทำเนียบรัฐบาลก็ได้แจ้งเตือนต่อพี่น้องประชาชนครับว่าขณะนี้มีการปลอมเสียงบุคคลใกล้ตัวนะครับและก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลอกขอยืมเงินนะครับการโทรศัพท์มาใช้โน่นใช้นี่แล้วก็หาเหยื่อผ่านในเรื่องขององค์กรต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉินที่หลอกให้โอนเงินครับ ในขณะเดียวกันครับวิธีการติดตามตรวจสอบรัฐบาลนั้นก็แจ้งอย่างนี้ครับบอกว่า 1 ขออย่าให้โอนเงินโดยไม่มีการตรวจสอบ 2 โทรกลับหาไปบุคคลที่ถูกอ้างชื่อครับเช่นคนโทรมาบอกว่าชื่อจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยท่านผู้ชมก็โทรกลับไปหาเลยท่านต้องมีเบอร์อยู่แล้วเพราะเวลาคนที่โทรมาหลอกลวงเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เบอร์เดิมที่ท่านเคยสื่อสารกันนะครับข้อที่3ครับก็คือสังเกตความผิดปกติเช่นคำพูดเร่งรัดน้ำเสียงดูไม่เป็นธรรมชาติแม้จะพูดแบบจิรายุแต่ว่าฟังดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะท่านก็เข้าใจได้เลยนะครับว่าพวกนี้หลอกลวงอย่างแน่นอนครับและ4อย่างที่ผมย้ำนะครับการโอนเงินไปถ้าจิรายุโทรไปขอเงินมันก็ต้องโอนเข้าบัญชีจิรายุห่วงทรัพย์ชัดเจนครับ วันอังคารที่ผ่านมาครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีโอ้โหมีหลากหลายประเด็นเหลือเกินครับผมก็เลยขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลการแถลงข่าวของคณะโฆษกรัฐบาลครับที่ตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาลถึงข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเชิญเลยครับ
ครับเรื่องปัญหาพืชผลทางการเกษตรมอบให้นายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับรวมทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หามาตรการเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้าว และก็การควบคุมปัญหาการลักลอบสินค้าเถื่อนพืชผลทางการเกษตรเถื่อนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยนะครับส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำลงก็ขอให้เร่งดำเนินการและนำเข้ามาในที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องของปัญหาค่าแรงขั้นต่ำมอบให้กระทรวงแรงงานซึ่งขณะนี้มีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับให้ดำเนินการมาตรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็นำกลับเข้ามาพิจารณาในคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อให้ทันในการปรับค่าแรงขั้นต่ำในช่วงเดือนกรกฎาคม
มาดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในแผนระยะสั้นครับที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารครับท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีคุณพิชัยชุณหวชิระครับก็ได้แถลงข่าวโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเสริมศักยภาพไทยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 115,000 ล้านบาทครับเอาไปทำอะไรบ้าง1ครับโครงสร้างพื้นฐานครับ ทั้งหมดในประมาณ 85,000 ล้านบาท โครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำครับก็เช่นการพัฒนาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค แก้น้ำแล้งน้ำท่วมนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน เดี๋ยวประมาณเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9เนี่ยนะครับโอ้โหน้ำจะมามาก 1.2 ครับโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมครับเช่นการเชื่อมถนนเมืองรอง การเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางและขนส่ง การปรับปรุงจุดพักรถ 2 ครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็เสนอไปวงเงินประมาณสัก 10,000 ล้านบาทครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสนามกีฬาป้ายบอกทางห้องน้ำไม่ใช่เข้าไปต้องบีบจมูกเข้าไปโอ้โหไปต่อยอดกับคนอื่นเขา อันนี้แหละครับจะนำไปในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางที่จอดรถอาคารสถานที่ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมทั้งความปลอดภัยด้วยก็คือติดตั้งกล้องวงจรปิดทำป้อมยามให้กับตำรวจท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่3ครับลดผลกระทบจากภาคการส่งออกครับก็คือไปเพิ่มผลิตภาพและดิจิตอล นะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นรวดเร็วมากขึ้นอ่ะไม่ใช่วันๆต้องมานั่งใช้มือนับต้องนั่งจดโน่นนี่นั่นใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง 3 ชั่วโมงส่งออกได้ 5,000 ตัน 3 ชั่วโมงเปลี่ยนเป็นส่งออกได้ 50,000 ตัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ครับไปสนับสนุนด้านเศรษฐกิจชุมชนอื่นๆครับเช่นทุนการศึกษาด้านมนุษย์ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาระดับของรายได้ของผู้ที่มีรายได้ต่ำในแต่ละจังหวัดครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่จะกระตุ้นให้คนสามารถมีงานได้ 7.2 ล้านคนโดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่รัฐบาลใช้ในแผนระยะสั้นครับส่วนระยะยาวนั้นก็จะเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ในขณะนี้ครับมีเรื่องของมาตรการลดภาษีของรองโฆษกรัฐบาลคุณศศิการวัฒนจันทร์เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนค่ะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบอีกแล้วค่ะรัฐบาลเดินหน้าลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนด้วยมาตรการลดหย่อนภาษีสนับสนุนให้ติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปและสามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 200,000 บาทค่ะช่วยลดภาระค่าไฟในระยะยาวประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะทั้งนี้นะคะนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เตรียมนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีภายใน 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้เพื่อเปิดทางให้คนไทยได้เข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ2มาตรการเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้ไฟฟ้าพลังงานทดแทนด้วยมาตรการทางภาษีค่ะ หนึ่งก็คือการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจและเอกชนเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ประหยัดพลังงานนะคะ พร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ หักลดหย่อนได้ 1.5 เท่าของค่าใช้จ่ายจริงค่ะ ซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนโรงงานร้านค้า และท่านที่ต้องการลงทุนนะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ก็จะเป็นการลดต้นทุนระยะยาว และลดการใช้ไฟของประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ มาตรการที่2ค่ะก็คือการสนับสนุนให้ประชาชนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปโดยสามารถที่จะนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 200,000 บาทค่ะ ท่านใดที่อยากจะมีไฟฟ้าใช้เองนะคะ แล้วก็ช่วยลดค่าไฟในบ้านก็จะได้ประโยชน์เต็มๆจากมาตรการนี้ค่ะ จากการคาดการณ์ค่ะทั้ง2มาตรการเหล่านี้นะคะจะช่วยประเทศลดการใช้ไฟฟ้าได้รวมกันกว่า 30,000 ล้านหน่วยต่อปี หรือว่าเทียบเท่ากับการลดการใช้ไฟของบ้านเรือนนับล้านหลังเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการช่วยลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ซึ่งเป็นต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้า คิดเป็นมูลค่ากว่า 110,000 ล้านบาทต่อปีด้วยค่ะเงินจำนวนนี้นะคะ ถ้าแยกตามครัวเรือนแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อนมให้ลูก ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูกได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในภาพรวมก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือคนไทยของเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนไทยมีการพัฒนาเครื่องอินเวอร์เตอร์ฝีมือคนไทย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมผลิตออกจำหน่ายในราคาที่คนไทยด้วยกันเข้าถึงได้ค่ะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปให้ทุกๆคนเข้าถึงระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างง่ายดายและถูกลงค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่การช่วยลดค่าไฟค่ะ แต่ยังเป็นการช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน การดูแลสิ่งแวดล้อม และช่วยเหลือทุกคนในระยะยาวอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เงินที่เหลือจากการจ่ายค่าไฟค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างที่ดิฉันบอกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวสารอาหารแห้ง การซื้อแพมเพิร์ส การเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูก หรือว่าการเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ ซึ่งรัฐบาลก็หามาตรการทุกวิถีทาง เพื่อที่จะลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชน พร้อมเร่งผลักดันทุกมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
และทั้งหมดนี้คือรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับท่านผู้ชมครับบ้านเมืองเราบอบช้ำกันมาเยอะแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะต้องก้าวไปข้างหน้า อย่าให้ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนไทยมาปั่นหัวคนไทยด้วยกัน หรือแม้แต่กระทั่งคนไทยด้วยกันจะมาปั่นหัวกันเอง ผมเชื่อมั่นนะครับว่าระบอบการปกครองในแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมันสามารถขับเคลื่อนได้ครับ ในระหว่างการเดินจากจุด1ไปถึงจุด10มันอาจจะมีอะไรที่ไปกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยที่จะต้องก้าวข้ามวิกฤตการณ์เหล่านี้ไปให้ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ วันเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมอาจจะพักผ่อนนอนหลับอยู่ที่บ้านอ่านหนังสือหรือฟังเพลงบ้างเพื่อลดความเครียดในช่วงของสถานการณ์เสพข่าวสาร ไม่ว่าจะเสพจากพี่วุ้นเส้น หรือจะเสพจากใครก็แล้วแต่ในประเทศนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ